ม
โอ้เจริญพรเนาะเจริญพรโยมพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะ
ครับผม
โอ้ย มื้อนี้ก็ส่งเมื่อยๆอยู่ดิ
เอ้า เป็นหยังคือเมื่อยคนมาหลายบ่อาจารย์
โอ้คนมาหลายมื้อนี้คนมาหลาย
เอ้าพอแล้วก็เมื่อนี้เมื่อสงกรานต์เมื่ออาจารย์นัดเนาะ
แม่นอยู่ดอก
เมื่ออาจารย์นัดว่าสวดไง
จ้ะ คนก็เลยมาหลายเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ
แต่ว่าอันนั้นก็บ่สำคัญเท่ามื้อนี้ผมว่าสิมาเอาแปดอรหันต์อาจารย์เฮ็ดไว้ท่าไปครับ
ห้อย แปดอรหันต์นี่เฮ็ดไว้เด้อลิ
เฮ็ดไว้แล้ว
เฮ็ดไว้แล้ว
คือว่ามีตัวฟันพร้อม
ฟันพร้อม
สายวิ่งนี่เม็ดเดียวนี่ให้ว่าสวัสดีครับเลย
เม็ดเดียวเลยจบเลย
หมดเม็ดเดียวจบเลย
จ้ะ
โอ้ย ให้ว่าเชี่ยนๆทั้งหลายดีไปเลยตัวนี้
จ้ะ
เนาะอาจารย์
ให้เม็ดเดียวเลยจ้ะ
มื้อนี้คือว่าคนเข้ามาหลายร้อยจังได๋ค่อยสวดแล้วอาจารย์
ก็ โอ้ก็สวดบ่ได้เศร้าจักเทื่อหรอก ตั้งแต่เช้า
สวดแล้วทุกคนบ่มื้อนี้
แล้วทุกคนแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภให้เขาเจ้านำเบิกทรัพย์เบิกทุกคนพร้อม
ทุกคนพร้อม โอ้ ยเก่งขนาด
จ้ะ
อาจารย์ ผู้เพิ่นโทรมาน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบ่ทัน เพิ่นลางคนก็กำลังบินข้ามประเทศมาลางคนก็ วันสงกรานต์เนี่ยเพิ่นพาลูกพาเต้าไปเที่ยวไปหยังซังก่อน เพิ่นนัดเป็นมื้อรุ่นจังซี่ เฮาสิ
ขอเป็นวันที่15ได้บ่ เพราะว่าวันที่14ยากนี่
วันที่14อาจารย์ยากบ่
เพราะว่าสิได้ไปฮด กระดูกฮดหยังสินะ
โอ้ไปส่งดูก
มันเป็นไป สงดูกมันเป็นไปเพณีหมู่บ้านจังซี่นะ
ครับผม
เฮาต้องเฮ็ดเพราะว่าเฮาอยู่กินนำเพิ่นเนาะ
ครับผม
ขอมื้อนึงเนาะ
ครับผม
เอา
ตกลงว่า มีมือสุดมีมือเปิดดวงใหญ่อีกมือนึงก็คือวันที่16คือ15อาจารย์
ห่วยเอา15แล้ว
15เพราะว่า
16 16นี่เลขออกเลย
โอ้16เลขออกเปิดเอาโชคเอาไส้เลย
จ้าเอา15เลยแล้วก็16นี่บ่ต้องมาเด้อ
เปิดทรัพย์เก่าตั้งแต่พุ่นเลยแม่นบ่
โอ้ยเบิกใส่เลยจ้า
เบิกทรัพย์เก่ามาใส่เลยเปิดดวงพร้อมเรียบร้อย
แม่น ก็บอกเพิ่นจังซั่นล่ะก็เปิดให้เพิ่นจังซั่นล่ะมื้อนี้ก็ได้ก็บอกเพิ่น
ครับ
ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย จังได๋น้ออาจารย์น้อซั่นนี่ การเงินเงินอิหยังก็คือซื้อเลขคือเสียดซ้ายเสียดขวาแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้สุยวันต่ออาจารย์
ซุยหน้าซุยหลังว่าซั่นก็บัดนี้ต่อไปก็สิบ่ซุยแล้วล่ะเด้อว่าซั่น เฮ็ดไปแล้วนี่ให้เฮามีความเชื่อนำแล้วก็ให้เฮาขะล่ำนำแหน่จังซี่นะ
ครับ เอ้าเปิดดวงไปแล้วมีแนวคลั่มพร้อมบ่อาจารย์
โอ้ก็มีขะล่ำแล้วเนาะ
โอ้คลั่มหยังในหั่นอาจารย์
ก็ห้ามกินของงานศพ
กินของงานศพบ่ได้
จ้าก็อย่าไปเหี่ยวใส่น้ำจังซี่นี่
เอ้า เขาเจ้าผู้เขาเจ้าถือมาแต่เฮียนงานศพจังซี่เขาเจ้าถือมาเฮียนมาสั้นสิเฮาสิรู้ได้จังไดว่ามาแต่งานศพว่างานศพมาฮอดนี่กำลังหิวๆช่วยโลดดิดึกโลดดิอาจารย์
เอาจังซี่คันศพตกป่าแล้วนี่ ก็จังกินกันจังทานกัน
หมายถึงว่ากินอยู่ในเฮียนงานจังซี่บ่อาจารย์
โอ้ในเฮือนงานนี่กินบ่ได้เด้ มันจะออกมากินเต้นก็กินบ่ได้เด้
โอ้ ความหมายคือห้ามนี่คือห้ามบ่ให้กินในเฮียนงาน
จ้า
หมายถึงว่าศพข้างเฮือนอยู่ห้ามกินแต่ว่าคันศพออกตกป่าไปแล้วก็คือกินได้
โอ้ยกินเลยห่อได้พร้อม
แซ่บพร้อม
ใช่ <laughs> นั่นล่ะ แต่ว่าอั่นผ้าป่านี่เราก็ เฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะเด้อ
ผ้าป่าน่ะ
จ้า
ผ้าป่ากองละบาทโอ้เมื่อนี่น่ะจะเป็นเมื่อทอดยอดคือเก่า
จ้า ทอดยอด
แต่ว่าก็ เมื่อวันที่15คือว่าเมื่อใดต่อไปก็ผู้ใดสะดวกเมื่อใดก็เข้ามานะกันอยากอนุโมทนาสั่งศาลาปฏิบัติธรรมนำก็ได้เนาะ
จ้า จ้า
ก็เข้ามาได้คือเก่า
ก็เข้ามาได้คือเก่าหั้นล่ะ
หมายถึงผ้าป่ากองละบาทที่ว่าอาจารย์นะครับผม
แม่นผ้าป่ากองละบาทก็เข้ามาได้คือเก่า เพราะว่าเราก็เก็บไว้ซื้อเหล็กหั้นนะซื้อเหล็กซื้อขังตัวซื้อหลังคานำ
หลังคา
เขาเอิ้นหยังว่าแผ่นหยังก็
แผ่นเมทัลชีต
ซิดๆเออแม่นซิดๆนี่ล่ะเว้าบ่เป็นนำเขานะ
ครับผม
อืม
เมทัลชีตว่าซั่นเพิ่นว่า มานี่ เคยเห็นแนวไม้แปลกหน้าแปลกตามาเรื่อยเนาะอาจารย์สิงโตบ่อาจารย์นี่เป็นสีทองๆนั่นเป็นหยังอาจารย์นี่
โอ้เนี่ยวะ
สิงโตบ่นี่ครับนี่นี่หยัง
อัน พอสู้ซก
โอ้พระสู้ซก เอาสร้างมาแท้ ดีแนวใดบ่เนี่ยอาจารย์ไม่บูชาน้ำในเปียง
โอ้ สู้ซกนี่เรื่องขอเรื่องค้าขายนี่แน่นอนนี่เจรจาก็แน่นอนนี่สู้ซกนี่
โอ้ ซีเมนอยู่ซีเมนอยู่ผมไปเห็นร้านใหญ่ๆเขาเจ้าน่ะพวกเขาเจ้าเปิดซุปเปอร์พวก
จ้ะ
นั่นน่ะเห็นเขาเจ้าตั้งสู้โซกไว้เอ๊ะเขาเจ้าก็บูชาสู้โซกก็แปลกดีแต่ว่าอย่างผมมานี่
สมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่พระเวสสันดรเนาะ
พระเวสสันดร
พระเวสสันดรเคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอาจารย์
สู้ซกไปขอลูกเพิ่นมาเป็นคนใช้น่ะ
โอ้ไปขอลูกพระเวสสันดรมาเป็นคนใจ
เออ พระเวสสันดรก็คือพระพุทธเจ้า
มีหนึ่งเดียวในโลกด้วย
นี่ล่ะที่ขอ
ที่ขอลูกพระราชาเนี่ย
ได้
นั่น
นั่นน่ะ
เห็นอุ้ยเพิ่นให้ว่ามีดีในตัวสู้ซกก็ได้
ว้ายมีดีหั้นล่ะเนาะแต่ลูกพระราชาก็ยังขอได้นี่
มา ขอกันหาชาลีเห็นบ่อาจารย์
โอ้นี่ล่ะกันหาชาลีเนี่ยนี่นะ
โอ
นี่ล่ะสู้ซกนี่ล่ะที่ว่าที่เพิ่นไปขอนะ
้ โอ้เว้าเพื่อนว่าข้าเจ้าก็เลย เฮ็ดสิ่งนี้ขึ้นมาก็ถือว่า พวกทำมาค้าขายผมก็เคยเห็นอยู่ดอกเขาเจ้าตั้งไว้หน้าละไอ้ตั้งไว้เทิงหิ้งพระเนี่ย เขาเจ้าตั้งสู้ซกไว้เนี่ยขายดิบขายดี ครับอีกอันนึงนี่เลี้ยงนี่มันอย่างนี้อาจารย์นี่จังสัน
ว้าย อันนี้มาลุ่มนี่น่ะ
มาลุ่มมาตุ้มนี่บ่เด่น
มาลุ่มมาตุ่ม
นี่โอ้เป็นซี่บ่มาลุ่มมาตุ้มที่เขาเจ้าว่าน่ะ
โอ้ยมาลุ่มมาตุ่มโอ้ย
ของดีน่ะ
ของดี
ถ้ามาค้าขายนี่สุดยอดมีคนหนุ่มคนหนอม แต่ว่าเพื่อนว่าผมเคยได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ดิ มี คุณป้าท่านหนึ่งเว้าสู่ฟัง เพิ่นทำเกี่ยวกับ งานบริการหมายถึงว่าบริการเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับเปิดร้านนวดร้านหยังสินะ
จ้า
เพิ่นบอกว่าเนี่ยอย่าขาดมาลุ่มมาตุ่ม หรือว่าบ่ว่าสิเป็นทำมาค้าขายขายของคือกันเพิ่นว่า
แม่น นี่
พลาดบ่ได้คือกัน
สองอย่างใส่กันนี่คักเลย นี่
มัน ลุ่มมาตุ่มเนี่ย
นี่สองอย่างนี่ใส่กันนี่
โอ้ที่แรกเอื้อนคนมาตุ่มมาหุ่มอยู่ผมเข้าใจแล้วที่แรกที่เอื้อนคนมาตุ่มมาหุ่มแม่นบ่ล่ะพอดีเอื้อนมาหุ่มมาตุ่มไว้คักๆแล้วสู้โซขอทันทีเลย
ขอเลย
ขอเลยลังเขาล้านวุ่นๆบาดนี้เงินน่ะ
แม่น
โอ้ยจะเป็นคักเงินดี
มีหลักย่อมน้ำก็ดีนี่
ลักย่อมน่ะ
เข้ากัน
โอ้ แต่ว่าเลี้ยวไปทั้งพุ่นคือพ่อตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวแล้วอาจารย์เอ้ยคือขุนแผนแต่แม่นบ่ครับผม
ก็ขุนแผนนี่แล้ว
ฮะ
มีซ้ำนี่แล้วขุนแผนน่ะ
โอ้มีอยู่เนี่ยมีอยู่11องค์
มีอยู่ซ้ำนี่แล้วไป
ขุนแผนนี่อย่างไรอาจารย์นี่คือมีขุนแผน
นี่วัดเนี่ย
ขุนแผนยัง
ขุนแผนนี่บ่ โอ้ยขุนแผนนี่ขุนแผนเมตตามหานิยมนี่นะ
ขุนแผนเมตตามหานิยม คือเมื่ออาจารย์ว่าอันนั้นบ่ ขุนแผนเรียก ขุนแผนเบิกทรัพย์บ่แม่นบ่
แผนเบิกทรัพย์
ลักส่งจังซี่เนี่ยเขาเจ้าเอิ้นขุนแผนเบิกทรัพย์
จ้ะ
แม่นบ่อาจารย์
แม่นแม่นแม่น
เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์เบิกทรัพย์ตัวนี้
เพราะว่ากับไปได้มาแต่วัดเก่าเลยเนี่ย นี่ขุนแผน
ออกจากกูพุ่นตัวนี้อาจารย์
ออกจากกูวัดเก่ามีซ้ำนี้แล้วเบิดแล้วก็เบิดล้น
โอ้ สร้างเป็นเถอะเนาะ สิบ่ไปจมอยู่บนขึ้นบ่นะคาถาบัดนี้คือสิจากไรเถอะเนาะบัดนี้บูชาไปนี่เนาะ โอ้แนวอื่นก็ว่ามีแนวใหม่ดอกเนาะเบี้ยแก้ก็ดีเนาะอาจารย์เนาะ
เบี้ยแก้ก็ดีสามกษัตริย์ก็ดี
ครับ
สาริกาก็ดี
นวด แคล้วคลาดปลอดภัยสามมงคลสามอย่างเนาะจังสามกษัตริย์นี่เนาะอาจารย์เนาะ
นี่ล่ะ
สาริกาล็อกเก็ตก็สวย เบี้ยแก้ก็คักแต่ว่าเพื่อนว่านวดสาริกาคนจองหลายหลายเว้าซื้อซะอาจารย์ ญาติบาทค่ำหลายๆแต่คนจองหลายหลายอาจารย์ก็บ่เฮ็ดให้จักเที่ย เนี่ยบัวบางใบมุนีหาแถวมุนีเขาเจ้าจองหลายหลายคันได้มาน่ะเฝ้าโทรบอกแม่เด้อแม่ที่โอนเงินให้พระแป๊บ มาสั่นว่าถ้าอาจารย์เฮ็ดแล้วนะว่าสั่น มาหายามใดอาจารย์ก็ว่าโอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดพันว่า ก็เลยบ่ท่านนั่นแต่ว่ามื้อนี้คือสิได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยได้ตัวเพราะว่าญาติโยมเพิ่นเมื่อเพิ่นแล้วก็สิมีเวลาเฮ็ดให้อยู่
ครับผม ตะกรุดอริยทรัพย์ยังบ่ล่ะอาจารย์
ยังตัว
กินบ่เบิดน่ะ
กินบ่เบิดยัง
กินไม่หมดอริยทรัพย์แต่ว่าน้องแมวได้มา2อันอีกบ่อาจารย์ครับผม
น้องแมว2อันนั่นละ
เอา ได้แล้วเด้อบัดนี้ของครับพ่อพี่น้องท่านใดก็ได้ FC ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลของอาจารย์วัดป่าก็ได้ ที่ สั่งจองไว้แต่โดนยังบ่ได้ว่าซั่นอาจารย์มีให้แล้วบัดนี้พ่อพี่น้องสิได้แล้วบัดนี้มีแนวใหม่เข้ามาก็คือชูชก เทพแห่งการขอวันต่อไปต้องวางสั้นเลย ขอหยัง บ่ได้เนี่ยถ้ามีชู้ชกขอได้โลดบ่ว่าที่เป็นขอเงินขอทองน้ำผัวขอบ่ได้บ่ขอฝืดบ่
บ่ได้ อืม
เนาะ
แม่น
ผัวก็บ่ให้เงินจักเทียบ่นี่มีชู้ชกให้โลด
โอ้ยให้
ว่าแต่ย่างไก่เอาเงินไปโลดโจกกระเป๋าลอยๆโลดผัวก็ได้ยังบ่ขออยู่ จะมันดีสู้ชกก็ได้ จังเมียฝรั่งจังสิโอ้ยลางคนโทรมาอาจารย์แต่ละตด
อืม
คอยอยู่น้ำเหล้าไปซื้อดิ
อืม
แต่ว่าปืนเงินท่องของขาวน่ะเราบ่ได้ให้ข่อยใส่ที่ข่อยอาศัยทำงานเฮ็ดใส่เอา
อืม
ลางเที่ย ก็คือก็อาจจะเป็นกติกาของเขาเจ้าหรือจังไดก็บ่จักอันนี้เฮาก็บ่ละลาบละลวงดอกแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคันมีสู้ซกนี่ จกให้รวยรวยลายให้รวยบ่อาจารย์
โอ้ยเว้าง่ายพร้อม เนี่ยชูชกนี่เว้าง่าย
จะเป็นตะอ่อนซ่อนจะมาลุ่มมาตุ้มนี่ล่ะอาจารย์เด้อผม ให้ผมบูชาจักอันนี่เด้อเพราะว่า มีลูกหลานเขาขายของน้ำอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปฝากเขา บัดนี้เลขเข้าเดี๋ยวบัดนี้เว้ากันโดนแล้วโอ้ย FC สีดาผมแล้วล่ะที่
เลขก็มีให้แล้วนี่เตรียมไว้ให้แล้วนี่
เลข บ่ นี่แม่นว่าเขียนใส่กระดาษนี่บ่ไว้แม่นซุมนี้บ่อาจารย์
นี่ละนี่ละนี่ละตอนนี้ละ
เอาซะเนาะคันว่าซุมนี้เฮาก็ว่างนี่เลยนี่ปั๊บนี่รถนี่ วับนี่รถนี่เอ้า น่ะเอ้า นี่ครับนี่เป็นชุดแปดอรหันต์ของอาจารย์เด้อบัดนี้อ้าวงวดนี้มีเลขวิ่งว่านอาจารย์เว้าเล่นเว้าอีหลีตัวนี้ งวดนี้มีวิ่งด้วยนะครับผม
เห็นเขาเจ้าถามมานะ
ฟัน6เม็ดเดียว1,000,000%ว่าสั่นอาจารย์ว่าก็ได้ แม่นว่าอาจารย์
จ้า
ฟัน6เม็ดเดียว1,000,000%นี่ครับผมก็มีอยู่8ชุดด้วยกันครับเด้อ มี8ชุดด้วยกันนะครับ ซึ่ง8ชุดนี้ก็มีประกอบไปด้วย96 26 97 28 92 25 36 56บ้าเด่น6มานี่ให้ว่า เกียบมันติดสุโตเนาะ6นี่
จ้า
อันนี้ผมจะถามว่าอาจารย์ฝันว่าตั้งแต่เฮาปล่อยเลขมาเนี่ยอาจารย์068มานี่อาจารย์ได้ฝันได้นิมิตว่าอาจารย์
คันเว้าเรื่องฝันนี่ก็ มันก็พอลางๆจังซี้นะ
ฝันเพราะล่างๆงวดก่อนนี่เลขเข้า3ตัวอาจารย์ฝันว่า
พอลางๆ ฝันแต่ว่า
ฝันว่าเพิ่นมาบอกย้ำ
งวดนี้เพิ่นก็มาย้ำให้เพิ่นก็บอกนี่ล่ะเลขอยู่ในที่ว่าเลขนั่งน่ะ
บ่เพิ่นมาย้ำแล้วบ่อาจารย์
เพิ่นบอกเลย
บู๊ย
เอาออกตัวนี้ล่ะว่าซั่นนี่
ครับผม
เพิ่นน่ะวางเสร็จ08โคโลลง
08โคโล
แม่น
โอ้เพิ่นมา 08 อาจารย์ปล่อย068ว่าแม่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นบอก แม่น เพิ่นน่ะวางซี้ล่ะก็เลยว่าโอ้
แต่วันนี้มันเป็นจังซี่บัดนี้อาจารย์ พระบวชใหม่ ที่เพิ่นบวชนำอาจารย์ที่เขาเจ้ามาซอยบวชนะที่ FC เฮามาซอยบวชเพิ่นนะ
จ้า
เพิ่นเว้าสู่ผมฟังมากระซิบผมว่าฝันเห็นอาจารย์3คืนแล้ว
อืม
อยู่นำกัน บ่เคยฝันจักเที่ยฝันเห็นอาจารย์3คืนแล้วเราว่า
อืม
ตั้งแต่อาจารย์ปล่อยเลขมาหลังคืนนั้นมาฝัน3คืน ฝันเกี่ยวกับอาจารย์นี่ล่ะฝันเห็นแต่อาจารย์ว่าซั่น
แสดงว่าเลขเข้าแล้วนี่เนาะ
ก็อันนี้ก็ ผู้ขาก็บ่ฟันธงดอกจักสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นว่าจังซั่น
อืม
ใจบุญกับฝันนี่ฝันเกี่ยวอาจารย์
อืม
2คืนติดว่าซั่นเอ้าข่อยเป็นหยังข่อยคือฝันเกี่ยวกับอาจารย์2คืนติดแล้วที่มันเลขอาจารย์ที่เข้าบ่ข่อยฝันเกี่ยวไผเป็นเลขเข้าโลดที่ว่าซั่น นั่นน่ะ
สาธุให้มันเข้าเนี่ยเนาะ
โอ้ยให้เข้าให้ได้เฮ็ดได้สร้างอาจารย์เนาะ
พอได้เฮ็ดได้สร้าง พอได้มุงหลังคา
ครับผม
ก็ยังดีเดะเนาะซื้อเหล็กซื้อขางเติมกันไปจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม มีอีกหลายอย่างหลาย แนวที่สิได้เว้าเพื่อนว่าแนวเร่งด่วนที่สุดก็คือเสากับหลังคาตอนนี้เนาะอาจารย์
แม่นเพราะว่าย้านฝนมา
ครับผม
ปัญหาคันฝนมาแล้วย้านเหล็กมันเข้าสนิม
ครับผม
คันเฮ็ดหลังคาแล้วคันเฮ็ดโครงแล้วก็อยากมุงเดะบัดนี้มุงแล้วก็สำบายใจเดะบัด
ครับผมโอ้ยมุงแล้วก็แล้วเนาะ
สำบายใจมัน
ครับผม เพื่อนกระเทศแล้วเนาะ มุงแล้วอยู่ได้โลดที่ทั้งใน
จ้ะพื้นก็เทแล้ว
ครับผม กุฏินี่เอาไว้สังก่อนเฮ็ดศาลาสังก่อนเนาะอาจารย์แต่ว่าคันมีเจ้าภาพก็อยากเฮ็ดหลังละ 25,000 นี่ก็สิอนุโมทนากับบ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน
มาสร้างแล้วก็เอาชื่อเสียงเรียงนามบริจาคให้ไผหรือว่า อุทิศให้ไผก็ค่อยมาติดเอาชื่อเอาเสียงเจ้าของมาติดเอาเนาะ
แต่ว่าห้องน้ำ พระมี10กว่าห้องน้ำ มีอยู่3ห้อง
พระ13รูป14รูปมีห้องน้ำอยู่3ห้อง
3ห้อง
หมายความว่าอยากอาจารย์จะเฮ็ดห้องน้ำนำ
อยากเฮ็ดเสริมให้เพิ่นนำซี้นะ
มันสิตกห้องเท่าไหร่ล่ะครับอาจารย์ครับ
โอ้ห้องน้ำนี่ ก็บ่มั่นใจเด้อห้องน้ำสิบ่15,000 20,000นี่บ่ ได้บ่ประมาณนี้ล่ะเพราะว่ามันได้ฉาบได้นั่นนำนี่
ห้อง โอ้ห้องน้ำประมาณ 15,000 20,000 ว่าติ
เพราะว่ามันได้
ครับ
15,000ก็สิบ่แล้วบ่
วันนี้วกกลับขึ้นมาหม่องผมสนใจจังหวัดวันนี้อาจารย์ ว่าเพื่อนขุนแผนนี่ดีแนวใดอาจารย์ลองเว้าสู่ฟังหน่อย ขุนแผนนะ
คันว่าขุนแผนนั่นน่ะ
เว้าสู่ FC เฮาฟังในดีแนวใดทำมาค้าขายดีบ่โชคลาภมีบ่
โอ้ย
เงินทองดีบ่จังซี่นะ
ดีหั้นแหล้ว เงินทองก็ดีเพราะว่าขุนแผนนี่เพิ่นเป็น ฟังแต่ว่าเป็นท่านขุนเนาะแต่กี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ เก่งนำอะนะ เก่งพร้อมเด้
เก่งวีซ่าอาคมสมัยตะกี้เนาะ
โอ้เก่งวิชาอาคมนำแล้วก็มีใจเมตตาซื่อสัตย์กับนายพร้อมเด้ เนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งไปทางใดมีแต่คนฮักเด้บัดนี้
ขุนแผนน่ะ
โอ้ย
มีแต่คนหุ่มคนหอม
นั่นล่ะ
แต่มักแต่ซื้อรุ่นนี่แหละนี่ ขุนแผนเบิกทรัพย์นี่แหละ
นั่นล่ะ
โอ้ยรุ่นเบิกทรัพย์มาคักแน่แท้ กับตะกรุดเหลือเท่านี้บ่ครับอาจารย์ตะกรุด
โอ้ยเหลือเท่านี้แล้วตะกรุดเนี่ย เหลือบ่กี่ดอกเลยนะ
ตะกรุด ครับผมตะกรุดสามกษัตริย์นะเนาะ
จ้า
โอ้เพราะว่า FC เพิ่นก็ถามมาหลายโอ้ยเอาไปใช้ละดีเด้อว่าซั่น แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางขึ้นรถลงเรือนี่ ดีครับ ว่าแต่แขนแอวย่างไปใส่ว่าซั่นมีแต่คนอยากยิ้มใส่
แต่ว่าคันแขนแล้วนี่คัน เอามาข้างซ้ายนี่ คนเมตตาเด้
เอามาข้างซ้ายเอาถ้ามีข้างแขนพร้อมบ่อาจารย์
แม่นคันเป็นข้างหลังนี่มหาอุดเด้
โอ้คันเอาไปไว้ทั้งหลังเป็นมหาอุด
แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่
โอ
คันไว้ข้างซ้ายนี่
้
มหานิยม
ตะกรุดเนี่ย
แม่น
เอาทั้งสามกษัตริย์ที่เป็นบักหลอดเนี่ยเอามาไว้ข้างซ้ายนี่เป็นมหานิยมโลด
แม่น แม่น
เอาไปไว้ทั้งหลายเป็นมหาอุดเป็นมหาตัน
แม่น แม่น
ถ้าไว้ทั้งขวาดิอาจารย์
ไว้ทั้งขวาห้วย ไว้ทั้งขวานี่เป็นหยังเหรอไว้ทั้งขวาเนี่ย สู้ตาย
อย่าให้เว้าเพื่อนเรื่องทั้งขวาอาจารย์เพิ่นบ่อยากเว้าอาว่ามึงอึ้งอยู่แปลว่ามีที่เด็ดอยู่หม่องนี้บ่สามารถสิเปิดเผยได้
แม่น
วันต่อไป เบิ่งเอาลวดอาจารย์บ่กล้าเปิดเผยเราไป ลองเอาไปใส่เองถึงจะรู้ ต้องใช้ด้วยตัวคุณเองพูดแล้วล่ะความหมายเนาะ
จ้า
เอาเลขตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากฮอด FC เด้อผู้ใจบุญทุนท่านอยากเฮ็ดประปากองระบาดน้ำอาจารย์ นะครับสร้างศาลาปฏิบัติธรรมมุ่งหลังคา เทเสาแล้วก็มุ่งหลังคานะครับผมสร้างบุญสร้างกุศลน้ำกันแล้วก็ฝากไปฮอดไปถึงสำหรับผู้ที่ เขามาเปิดดวงนะครับที่ผู้ที่เขามาบ่ท่านวันที่13อาจารย์ก็สิมีเปิดดวงใหญ่ให้ในวันที่15อีกรอบก่อนที่จะไปรับโชควันที่16ก่อนที่เดินทางกลับไป ทางกรุงเทพมหานครมาผู้ใดมาตั้งแต่กรุงเทพมหานครเนี่ย วันที่13ข้าพาลูกไปเที่ยวไปเรียนอยู่เนี่ย เอาละ
วันที่16ก็ค่ารถกลับบ้านซะเนาะ
ครับผมวันที่15มาเปิดดวงรับโชครับชัย
จ้า
รับ อันนั้นเก่าเนาะ รับทรัพย์เก่าตั้งแต่ศาสตร์ปางไหนผู้ละ
รับทรัพย์ก็ แม่นเฮาเก็บไว้เนาะ บ่พากันเบิกออกมาใส่จ้าเครื่อง
เก็บไว้
เก็บไปดวง
มันแม่นนี่ดีบ่อาจารย์กันพูดถึงว่าทรัพย์สินตั้งแต่ศาสตร์ปางก่อนอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้อง ทรัพย์สินตั้งแต่ศาสตร์ปางก่อนเนี่ยที่เฮาเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ศาสตร์ใดภพใด คันเฮาว่ามาเปิดดวงเนี่ยคันเฮาว่ามาเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยเปิดมงคลชีวิตเนี่ย ทรัพย์สินนั่นก็บ่สามารถที่เอามาใส่ได้
โอ้ยเบิกใส่บ่ได้แล้วเนาะ
ต้องมาเปิดมาเบิกกันบ่อาจารย์
แม่นต้องมาเบิก ผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกแต่ว่าต้องเบิกต้องเบิกใส่ต้องขอใส่เด้
ทรัพย์เก่าน่ะเนาะ
ทรัพย์เก่าเฮาน่ะ
ทรัพย์สินเก่า
แม่นคันเฮาอยู่ซื่อๆก็อยู่ซื่อๆจังซี่ล่ะ
ซื้อก็ซื้อลงไปเลขติ
แม่นซื้อก็ซื้อลงไป
คันบ่มาเปิดเอาไปใส่
จ้า
ซ้ำใส่ก่อนไว้แล้วเนาะอาจารย์คันว่าเปิดประตูก็เข้าไปบ่ได้ที่ในห้อง
แม่นผู้ลางคนก็โอ้ยเลขมันสิเอาไปพกใส่กระเป๋าซื่อๆก็มีเนาะ
ครับผม
ถ่ายไปอย่างดีก็ยังลืมนะ
ครับผมนั่น
จังซั่นน่ะ
เลขนะที่ให้ตรงๆมันเป็นซั่น
แม่น แม่น
เนาะอาจารย์
จ้ะ
เอาวันนี้ก็จะรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผมจังไดกะ เฮ็ดจังไดล่ะมื้อใดอาจารย์สิฟันล่ะครับผม
ฟันบ่
ฟัน
ฟันวันที่15เลย
วันที่ 15อ๋อให้ว่าผู้ใดมาเปิดดวงวันที่15เปิดดวงไงอีกรอบสองเนี่ย
แม่น แม่น
ให้ว่ามาเมื่อนั้นได้ตัวฟันเน้นๆตัวเดียวโคโลตัวนี้อาจารย์
แม่นโคโลแล้วบัดนี้
โอ้ยถามมาลุ้นเบิ่งว่าสิมีเลขตัวใดที่ไปตรงกันกับ8อรหันต์บ่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
คันตรงกับ8อรหันต์นี่ชื่นรถ
แม่นนี่
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รถเนาะอาจารย์
มีหก มีหกแปด นี่เห็นบ่หก
โอ้ นะบัดนี้รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่นะครับแต่ว่าศิลาหลายเทียแล้วแต่ว่าก็คือจังสิถามอยู่บ่เศร้าขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ